เป็นหยัง จ้างข้อยกะบ่ปา มีแต่หาตื้อ กะเว้าไปยามใจมันครึ้ม บ่กล้าเฮ็ดดอกขี้คร้านฟังคนซา ถึงฝนบ่ริน สิคอยเลี้ยงกินเอาดอกผัวจ๋า เว้าพื้นกะเหงาอยู่ดอกว่า แต่รู้ตนเจ้า ข้อยเฮ็ดบ่ลง
เป็นเหลือใจเนาะ
เป็นตาเหลือใจ ยามกลางเว็นเลาะหากินแต่เหล้า ฮอดยามค่ำมา
หลับเพื่อน
โอ๊ย จนคิดพ้อแต่งนี่ เข้ากับชีวิตเจ้าของ พ่อผู้แต่งนี่ ผัวบ่พอใช้ พี่น้องเอ้ย ผัวบ่พอใช้ หน้านอนฝนบ่ตกใส่ ต้องอับนอนแห้งน้ำนองบ่ทั่ว หน้าแล้งคักหลาย จนไฟร้ายว่าผีใบหัว ละเมอเพ้อคลางไปทั่ว สาวสิผัวกะบ่เป็นหยัง จ้างข้อยกะบ่ปา มีแต่หาตื้อ กะเว้าไปยามใจมันครึ้ม บ่กล้าเฮ็ดดอกขี้คร้านฟังคนซา ถึงฝนบ่ริน สิคอยเลี้ยงกินเอาดอกผัวจ๋า เว้าพื้นกะเหงาอยู่ดอกว่า แต่รู้ตนเจ้า ข้อยเฮ็ดบ่ลง เสียใจเด้อพี่น้อง
เอฟซีเพลงนี้ก็มาตัวเนี่ย
ใส่ละเอฟซีข้อย
เอฟซีทางสวีเดนเด้อ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้ตนค่ะ โอ้ย อยากได้จูดถิ่ม
ในเงี้ยงกิน เงี้ยงกินปานคนทางสวีเดนเว้ย
ยังว่า แต่ลิสนศาสตร์เจ้าของย่านได้เผาไฟถิ่มซื่อๆ อยู่ดอก
โอ้ย ยังกินปานบักเขียบเนาะใหญ่เนาะ
เที่ยวบีบนะ บักเขียบก็ได้ เที่ยวบีบ บีบไปบีบมา เน่าซ้ำ บ่ได้กินซ้ำ มันบ่สุก
คือดีเว้ย ย่านได้เผาไฟถิ่ม
โอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ แรงเชียร์แรงใจเด้อนะคะ ขอบคุณผู้ขอเพลงนี่มานำเนาะผัวบ่พอใช้นะคะ
ขายหนัง
ขายหนังบ่ ขายหนัง <laughs> ขายตั๋ว ขายตั๋ว นะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดนะคะ เอฟซีบ้านฮักศรีวิไลของเฮา เอฟซีของเฮาสุขุสุขคนนะคะ ฮักแพง อยากให้กำลังใจทีมงานศรีวิไลของเฮานะคะ อยากเข้าไปเบิ่งหนังนะคะ อยากให้กำลังใจ อยากเข้าไปเบิ่งหนัง อยากซื้อตั๋วนะคะ เข้าไปในเพจอาจารย์ภูศรีวิไลนะคะ ทักแชทไปว่าอยากเบิ่งหนังนะคะ ซื้อตั๋วหนัง โอ้ บ่แม่น อิหยังก่อ อยากได้ตั๋วหนังนั่นล่ะ อยากเบิ่งหนัง อยากให้กำลังใจนะคะ ของทีมงาน 29 คะแนนต่อหนึ่งท่านนะคะ ต่อหนึ่งท่านเด้อผู้ใดเบิงสองท่านต่อ 29 คะแนนขอให้เบิดอารมณ์ทางเพศ
อย่าไปหาเห็ดเด้ออย่าไปหาเห็ดเด้ออย่ามาหาหลอดผ่าเด้
ก็ไปหาเอ็ดเด้อ รอดผ่าไปได้ได้รอด
อย่ามาหลอดผ่าเขามาเด้
ไปตึกไปตึงรอยไปเบิ่งกับมันยังสี
รอด ฮะ
ซื้อบัตรเดียวสิเบิ่งสองคนได้บ่ไปตึง
ว้าย
บ่ได้ได้เบิดอารมณ์ทางเพศเด้
บ่ได้เด้บ่ได้เด้ให้อีหลอยแลนล้อมผ่าไปเลยนะแลนอ้อมอยู่หั่นนะครับเขาบ่ได้เขาบ่ได้ครับ
อ่าฮะ เอ้ยเบิดอารมณ์ทางเพศเด้อพ่อใหญ่ตึงแม่ใหญ่สีเลย
ขอบคุณครับขอบคุณดาว200ดวงด้วยนะครับเสียงวันไหนจะ
ขอบคุณค่ะจากไหนเอ่ย
นี่ไงครับ
ไหนอ่ะ
ของเพจนี่ครับเพจพ่อผู้นี่ครับ
อันอ่านเนี่ยใหญ่ได้ล่ะ
ภาษาปากีสนี่นะ
เออ
โอ้มันก็เลี้ยวเลยเย้ย
ร้อยมาอ่านให้แม่ได้ลูก
เบิ่ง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  มันก็สิขี้ไล่ครับเดี๋ยวนี้
ต้องอาจารย์เป็นคนอ่านเอง
ใช่ล่ะ
เรียน
เห็นอยู่
ใช่ล่ะ
ลงมาเรียนลงมาครับเรียนลงมาครับ
บ่ล่ะคะ
โอ้เอ้ยเอ้ยใหญ่เฮาเด้นี่โอกาวาเนี่ย
อ๋อสวัสดีครับ
โอ้
เห็นอยู่ติ
เออพี่
สวัสดี
ละค่ะว่าซั่นลูกก็ได้
ย่าพี่ย่าพี่ย่า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เนี่ยนี่ เอื่อย
บ่มีเงิน
บ่มีเงินโอ้ยมีแต่ใจก็ดีแล้วค่ะ
ห่วย ใส่เบิ่งก่อนนะดาววังหนึ่งนี่ไปใส่เนาะโอ้ย
ไหน
ใช่ล่ะ
เสียไปแล้วว่าสิอ่านจักหน่อยหนึงก็ได้ซื้อเพิ่นส่งมาใหม่เด้อครับบ่ทันได้อ่านอยู่
อ่านมาทันส่งมาไหม
อ่านบ่ทันส่งมาใหม่ครับพอดีอาจารย์มาแล้วครับแล้วสิมาตั้งใจมาอ่านเลยส่งมาใหม่ครับ
โอ
ส่ง
สำหรับผู้
้ย
ของมาใหม่ด้วยค่ะเด้อรู้สึกให้ร้อยหน่อยเป็นผู้อ่านเนาะ
ที่ส่งเลย บ่อันนี้สิทาอ่านเลยนี่สิบ่ทันร้องเพลงนะสิทาอ่านของเพิ่นเลย
คือเสียใจเนาะอ่านมาทันเนาะ27คะแนนผู้ใดสิมา27อยู่ไหนเดี๋ยวนี้
29 คะแนนค่ะ
คุณริกะครับคุณริกะริกะ
29 คะแนนต่อหนึ่งท่านนะคะ
โอ้คุณลิกะ ขอบคุณเพิ่นใหญ่คุณลิกะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ดาว 2,000 ดวง
ดาว
โอ้ 200 200
2,000 ดวง 200 ดวงนะคะคุณลิกะนะคะ
200
ที่กำลังจะ
โอ้
ลำเรื่อยๆถูกหวยเรื่อยเบอร์ผู้ใดพอท่านทรงคิดสิทรงอยู่ซื้อก็ให้สุยให้ลุยนะคะงวดนี้
ห่วยคือวางซั่นเนาะบัด
เอาผู้ใดทรงเราก็ให้ถึกแล้วเนาะผู้ใดทรงหลายถึก3ตัวผู้ใดทรงหลายก็ให้ถึกไปเลยลอตเตอรี่นะคะ
รางวัลที่หนึ่งเลยติ
สำหรับผู้พายกีตาร์นี่ถือ6ตัวเด้อครับถูกหวยบ่แม่น
สำหรับผู้คิดซื่อๆก็ให้สุยไปสันนะสุยหน้าสุยหลังนั่นแหละเนาะ เบาเด็ดเด้อค่ะเด้ออ่ะฟังร้องฟังร่ำฟังเพลงม่วนๆกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณคุณใจยงบ่ นะคะ Super Thanks 5 เหรียญค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ผู้บ่าวแค่ก็ซ้อมมึงอยู่ล่ะมันอ่านบ่ออกจักสิว่าจังไดเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อีหยังก็ธิดาว่าหยังก็ฮะ
มันขี้ไล่คัก
เอาผู้มาลูก